ตัดได้ไหมคะ เนื้อปลิ้น อ๋อ เนื้อที่ปลิ้นตัดได้ค่ะ มัน มันแห้งแล้ว เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ รอแป๊บนึง อยากตัดก่อนแต่กลัวว่ามันจะไปกระทบกับ กับทางนี้กับ ไหวไหมคะ ไม่ไหวบอกนะคะ พี่จะได้พักมือ พี่จะพยายามตัดให้เฉียงน้อยที่สุด เพื่อว่าเดี๋ยวพอมันงอกใหม่น้องจะได้ไม่เจ็บเยอะ
Nah,
อืม เหตุการณ์มันไวมาก <laughs> เห็นไหมคะ บอกว่าว่ามันมีจริงๆที่จะทะลุเนื้อ อืม ทำไมเราเจ็บจังเลย โอ้ คนดูเจ็บเหรอคะ บ้า อันนี้ อันนี้เราตั้งไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่กระแทกแล้ว เดี๋ยวให้ลูกค้าทำใจแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ตัดได้ค่ะ เพราะมันเป็นเนื้อที่ตายแล้ว ตายไม่ตายไม่รู้แต่ช่างตัดแล้วแต่เป็นเนื้อที่ตายแล้วค่ะ เนื้อที่ แห้งโดนลมโดนอะไรแบบนี้ค่ะ กั้นหายใจเลยค่ะ ร้านอยู่นราธิวาสค่ะ ซอยประชาภิรมย์ เนื้อปลิ้นค่ะ เห็นไหมคะ กลายเป็นคนปกติแล้วค่ะ เอาไม่ใช่ กลายเป็นเท้าปกติ ใจสั่นแทนเลยค่ะ เป็นง่ามใหญ่มาก ทนได้ยังไง อยากเห็นหน้าช่างอารมณ์ดีมาก อ๋อไม่ใช่ค่ะ กลัวลูกค้าเป็นลม